สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Leadership Everyday นะครับเริ่มต้นวันด้วยวิธีคิดแบบผู้นำนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านสบายดีนะครับ วันนี้ถือว่าเริ่มต้นตอนด้วยความเศร้าแล้วก็ด้วยความอาลัยนะครับถึงผู้นำคนหนึ่งที่ผมยกย่องน้องคนนี้เป็นผู้นำเลยทีเดียวครับคือน้องวินภาสวินนะครับ ซึ่งน้องก็เพิ่งจากไปนะครับโดย เป็นโรคนะครับอย่างที่ทุกท่านอาจจะเคยรู้จักน้องมาก่อนหน้านี้แต่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็เป็นข่าวเกิดขึ้นอยู่ในโซเชียลมีเดียพอสมควรนะครับผม ซึ่งผมเองไม่ได้รู้จักกับน้องวินเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็มีหลายๆเพจหลายๆ content creator เนอะที่บอกเล่าเรื่องราวของน้องวินขยายต่อไปนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมผมถึงบอกว่าน้องวินท่านนี้น้องคนนี้เป็นผู้นำอีกคนหนึ่งสำหรับผมในหัวใจผมเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าในรายการมนุษย์ต่างวัยนะครับซึ่งผมได้นำรูปยืมมาจากรายการนั้นด้วยเนอะพี่ประสานก็สัมภาษณ์น้องวินนะครับแล้วผมก็โอ้โหในทุกๆคำตอบที่น้องวินตอบนะครับผมถือว่าเป็นคำตอบที่ ผู้ใหญ่อย่างเรานะฮะน่าจะมาเรียนรู้นะครับมีอะไรบ้างที่เชื่อมโยงกับคุณสมบัติความเป็นผู้นำนะจากที่ผมได้ยินนะคนไหนอยากฟังเต็มๆที่น้องตอบ กับพี่ประสานนะครับไปดูที่รายการมนุษย์ต่างวัยนะครับแต่ว่าผมสำหรับผมเองผมขออนุญาตนำมาเป็นตีความแล้วก็เป็นวิทยาทานกับพวกเราเนอะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผมได้เรียนรู้ความเป็น leader ความเป็นผู้นำจากน้องวินยังไงบ้าง นะฮะก็ไล่เรียงไปเลยเนอะอันแรกครับ สิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจมากๆเลยคือ น้องวินเองนะครับผมก็เขาทราบว่าเขาไม่สบายเนี่ยมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะตั้งแต่3ขวบเป็นมะเร็งตั้งแต่3ขวบนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยในวันที่น้องไม่อยู่แล้วเนอะก็อายุประมาณ 14-15 โดยประมาณนะครับผมซึ่งกำลังเรียนอยู่ในชั้นมัธยมประมาณม.3 อย่างเงี้ยม.2 ม.3 นะครับผมอาจจะข้อมูลผิดพลาดขออภัยแต่ว่า วิธีคิดสิ่งที่น้องเขาตอบนะครับเรื่องแรกเลยเนอะการมีวิสัยทัศน์ การมี vision นะครับคือ ด้วยชีวิตที่มีเงื่อนไขต่างๆของน้องเนี่ยนะครับแต่ว่าเขามีวิสัยทัศน์มี vision มองไปข้างหน้าว่าฉันอยากจะให้ชีวิตของฉันอะมันเป็นยังไงต่อในด้านที่ดีนะครับในด้านที่มัน positive ในด้านที่มันผลักดันให้เขาอะมีลมหายใจอยากจะใช้ชีวิตต่อไปอะนะครับแบบจนเราเนี่ยเป็นคนได้ยินได้เห็นนะรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจและที่สำคัญครับเขาลงมือทำนะครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นโรคมะเร็งเนาะตั้งแต่อายุ3ขวบรักษาหายใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มีอาการของโรคหัวใจอยู่ซึ่ง ผมก็ไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดว่าสุดท้ายน้องจากไปด้วยสาเหตุอันใดก็ตามแต่ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ได้เป็น ปัญหาที่ทำให้ผมรู้สึกว่าน้องเขามีดราม่าแต่อย่างใดเขากลับมีวิสัยทัศน์นะครับผมเป็นโรคนะครับเขารู้ตัวว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคแบบนี้ประกันอาจจะไม่รับนะครับผมแล้วก็การรักษาต้องใช้เงินดังนั้นนะครับ มากกว่ามีวิสัยทัศน์คือลงมือทำก็ไปหารายได้นะครับผม น้องวินไปทำช่องใน TikTok ถามว่าไปทำทำไมหลายคนทำไปเพราะตามกระแสหลายคนทำไปอย่างไม่มีจุดมุ่งหมายแต่ vision ที่ผมบอกก็คือน้องทำเพื่อเพราะมันปักตะกร้าได้มันหารายได้เสริมได้เพราะว่าการรักษาตัวมันต้องใช้เงินโอ้โหผมฟังแค่นี้แล้ว มันประทับใจผมมากๆเลยนะครับประโยคที่ทุกๆคำที่น้องเขาสะท้อนออกมาด้วยความซื่อตรงนะครับแล้วเขาก็ลงมือทำแล้วสุดท้าย มันก็ได้ตังค์ด้วยนะ <laughs> มันก็ได้ตังค์ให้กับน้องเขาจริงๆนะครับผม ซึ่ง ด้วยความที่ เขาเป็นโรคนะครับไปหารายได้นะครับเพราะว่าเขารู้ว่าการรักษาพยาบาลมันต้องใช้เงินแล้วนะครับ มี vision ลงมือทำแล้วต่อมาประเด็นที่2ครับ น้องวินเลยไปพัฒนาตนเอง ไปพัฒนาตนเองทำยังไงครับมีกูรูทำเรื่องของ personal brand ต่างๆนะครับ คุณแน็กคุณป๊อปอะไรแบบเนี้ย เขาก็ไปลงเรียนด้วยตนเอง โอเคแหละเขาอาจจะยืมเงิน คุณแม่ไปเรียนแต่คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่านี่คือเด็กมัธยมต้น ที่ ตัดสินใจไปสร้างแบรนด์ของตนเองเพื่อที่จะสร้างรายได้กลับมาเพราะว่ารู้ว่าตนเองไม่สบายแล้วก็ต้องใช้เงิน นะครับ น้องอ้างถึงหลักการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้หลักการทางการเงินค่ารักษาเขารอมาอยู่แล้วนะครับมันมีรอมาอยู่แล้วเพราะเขาไม่สบายใช่ไหมครับผมแต่ว่ารายได้ มันเพิ่มได้เพราะว่าลดรายจ่ายไม่ได้จากค่ารักษาเขาเลยไปพัฒนาตนเอง ด้วยเด็กวัยประมาณ 14-15 ปีสามารถสะท้อนว่ารู้จักเรื่องของทวิ50นะครับเพราะว่าเขาหารายได้ได้ตนเองนะครับจากช่องนะครับเก็บเงินตามสูตรนะครับ50 30 20นะครับเริ่มลงทุนทองแล้วตอนนี้มีทองอยู่แล้ว2 บาทกว่า นะครับ ผมไม่อยากจะเทียบกับตัวผมเองเลยนะครับรู้สึกว่าตัวเล็กแล้วก็ เทียบไม่ได้เลยกับหัวใจของน้องวินคนนี้นะครับการพัฒนาตนเองเริ่มต้นนะครับเพื่อ vision แล้วก็เป็น vision ที่ลงมือทำนะครับผม vision ต่างๆนะครับอยากเห็นตัวเอง อยากส่งเงินให้กับตัวเองใช้ในอนาคต นะครับผมพี่ประสานถึงกับพูดเลยว่าโหนี่คุยกับเด็กอายุ15อยู่หรือเปล่านะครับ 3ครับผม น้องพูดว่า คือเขาไม่อยากเห็นตัวเองตอกบัตรเข้าออกงาน เขาอยากจะสร้างรายได้นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนถึงแบบก่อน20เนี่ยเขาสามารถ settle หรือว่าตั้งตัวอะไรบางอย่างได้เขาไม่อยากเห็นตัวเองตอกบัตรเข้างานนะครับเขารู้ตัวว่าไอ้วันวันหนึ่งเนี่ยคนเรามันตื่นมาเนี่ยมันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างนะครับ ในวันที่เขาไปโรงเรียนบางคนก็ตื่นไปเพราะว่าไปอยากไปเจอแฟนอยากไปเจอเพื่อนที่รักหรือว่าพ่อแม่ปลุกอะไรแบบนี้นะตัวน้องเองน้องบอกว่าฉันยังตื่นเพราะแม่ปลุกแต่ว่า คือเขาไม่อยากแบบเป็นคนไปทำงานเป็นพนักงานในอนาคตต่อไปนะครับแล้วก็พูดถึงความหมายของการตื่นขึ้นมา ในการมีชีวิตนะครับโอเคแหละก็พูดได้ด้วยวัยของน้องเขาใช่ไหมครับผมระดับหนึ่งซึ่งสำหรับผมคือผมยอมรับว่าโอ้โหด้วยวัยของเราตอนนั้นน่ะเราสะท้อนอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการสะท้อนถึงการรู้จักตนเองนะครับอันนี้คือข้อที่3ว่าชอบไม่ชอบอะไร แล้วผมเชื่อเลยว่ามีหลายคนนะโอ้อยากมีความฝันนะครับอยากทำนู่นทำนี่นะครับ เด็กมัธยมเด็กมหาวิทยาลัยหลายๆคนนะน้องๆแบบไม่อยากไปเป็นพนักงานประจำนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับทุกวันนี้เลยทำแบบอาชีพเสริมอาชีพพาร์ทไทม์อะไรต่างๆใช่ไหมครับผม แต่คนที่ รู้จักตนเองแล้วลงมือทำเนี่ยมันน้อย นะครับ รู้ในสิ่งที่ไม่ชอบแต่ว่าแล้วเราจะทำยังไงดีเพื่อให้เราสามารถสร้างสิ่งที่เราชอบขึ้นมานะครับนี่ก็คือประเด็นที่3นะครับรู้จากตนเองว่าชอบไม่ชอบอะไร แล้วก็ผลักดันตนเองไปในสิ่งที่เป็นความฝันเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบ นะครับ เรื่องที่4ครับผมซึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วผมเองอายุ ปูนนี้แล้วเพิ่งจะมาได้เรียนรู้อย่างถ่องแท้ แต่น้องวินนะครับ โดยวัย 14-15 ปีสามารถ เรียนรู้ ได้ดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบกับผมณปัจจุบันน่ะก็คือเรื่องของเวลาครับ เพราะว่า น้องวินเองนะครับก็จะเป็นแฟนของโค้ชหนุ่มมันนี่โค้ชหลายคนก็เป็นแฟนนะครับผมเองก็เป็นแฟนของเป็นแฟนคลับนะครับของโค้ชหนุ่มเนี่ย คือ น้องวินพูดถึงเรื่องของการเริ่มต้น นะครับวัยคือต้นทุนเพราะว่า ชีวิตของน้องวินเองสุขภาพไม่ค่อยดีก็ต้องรักษาตัวใช่ไหมฮะ เขาบอกว่าเขามีเวลาจำกัดครับเพราะฉะนั้นน่ะ ต้นทุนที่สำคัญของเขาน่ะก็คือเวลาการได้เริ่มทำก่อนเขาก็จะได้เปรียบเนาะ เขาต้องเริ่มทำก่อนเพราะว่าเขามีเวลาที่จำกัดเขาอาจจะมีอายุไม่ได้ยืนยาวเหมือนคนสุขภาพดีเขาพูดถึงสตีฟ จ็อบส์ว่าโอ้สละทุกอย่างเพื่อลงไปที่ vision ความฝันของตนเองจนสุขภาพไม่ดี แต่ตัวน้องวินเองสุขภาพไม่ดีนะครับผมเขามีสุขภาพที่จะมาเป็นกำลังเป็นต้นทุนมากกว่าคนอื่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นก่อนสำหรับเขามันเลยได้เปรียบนะครับผม คือ ผมคิดว่าไปถามหลายๆคนบอกได้ฮะว่าเฮ้ยเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญ time is precious แต่คนที่ เห็นความสำคัญและลงมือทำจริงๆ เพื่อความฝันอะไรบางอย่างของตนเองนั้นน่ะผมว่าน้องวินคือต้นแบบ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้น4เรื่องนะผมว่า เราพูดถึงเรื่องผู้นำกันเนอะ มันจะมีทฤษฎีหรือว่ามี framework มันก็วนไปวนมานะ การมี vision นะครับและลงมือทำมัน living vision นั้น การที่เป็นผู้นำคุณต้อง learning constant learning เรียนรู้ตลอดเวลา รู้ self awareness ชอบไม่ชอบอะไร แล้วผลักดันในสิ่งที่เราแบบเป็น passion สิ่งที่เราชอบ แล้วก็สุดท้ายคือ time is precious ความสำคัญของเวลานะครับ ลงมือทำก่อนนะครับ เพราะว่าเวลานั้นมีจำกัดและไม่รอใครนะครับ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากน้องวิน ภาสวินเนอะ สิ่งที่น้องเขาได้ทิ้งไว้ให้กับพวกเราหลายๆคนนะครับ ความเป็นผู้นำของน้องนะครับโหมันยิ่งใหญ่และยอดเยี่ยมมากๆเลย ก็สุดท้ายก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ขอแสดงความอาลัยจริง ๆนะครับผมน้องถือว่าเป็นต้นแบบผู้นำสำหรับผมคนหนึ่งเลยนะครับ ครับ ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับได้เรียนรู้นะ จากน้องวินนะครับ น้องได้ทิ้งอะไรสำคัญสำคัญดีๆ ไว้หลายอย่างติดตามดูได้ในรายการมนุษย์ต่างวัยหรือว่าใน channel อื่นๆ ผมว่าโอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ กับสิ่งที่น้องวินได้ทิ้งไว้ให้กับพวกเรานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีผู้นำ ที่ดีที่ยอดเยี่ยมเนี่ย อีกหลาย ๆ ชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันตอนใหม่นะครับกับ Leadership Everyday ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ